เปิดรายชื่อ หก ผลไม้ที่ต้องห้าม ไม่ควรเก็บใส่ตู้เย็น อาจเสี่ยงเสียรสชาติ และสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการอาหารได้ ผลไม้บางชนิดนะคะ ไม่เหมาะในการเก็บใส่ตู้เย็นค่ะ ถึงแม้ว่าตู้เย็นนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการถนอมอาหาร ช่วยป้องกันเชื้อโรคและยืดอายุการเก็บรักษาอาหารนะคะ แต่ผลไม้บางประเภทไม่เหมาะกับการเก็บไว้ในอุณหภูมิต่ำค่ะ เพราะอาจจะสูญเสียรสชาติ รวมถึงก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ หนึ่ง กล้วย เป็นผลไม้เขตร้อนที่ไวต่ออุณหภูมิต่ำอย่างมาก เมื่อนำเข้าตู้เย็นนะคะ จะสังเกตว่าเปลือกด้านนอกจะเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างรวดเร็ว เนื้อกล้วยค่อยๆนิ่ม และสูญเสียความหวานที่เป็นเอกลักษณ์นอกจากนี้ยังทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในตู้เย็นอีกด้วย วิธีที่ดีที่สุดในการเก็บกล้วยคือเก็บที่ที่อากาศถ่ายเทค่ะ หลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง และบริโภคภายในไม่กี่วันหลังจากที่ซื้อ สอง อะโวคาโดที่ยังไม่สุก ถ้านำไปเก็บในตู้เย็นจะหยุดกระบวนการสุกตามธรรมชาติ ทำให้เนื้อแข็ง เป็นเส้นใยและมีรสชาติจืด ในขณะที่อะโวคาโดสุกแล้วนะคะ ถ้าเก็บในตู้เย็นนานเกินไปก็จะเกิดเน่าและบุบ สูญเสียไขมันดีไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นควรเก็บอะโวคาโดในอุณหภูมิห้องจนกว่าจะสุก แล้วจึงบริโภคทันที หรือนำไปแปรรูป หากต้องการเก็บไว้ได้นาน ควรปั่นให้ละเอียดก่อนที่จะนำไปในช่องแช่แข็งค่ะ สาม มะเขือเทศ หลายคนมักคิดว่ามะเขือเทศควรเก็บในตู้เย็นนะคะ เป็นข้อผิดพลาดที่พบได้บ่อย เพราะอุณหภูมิต่ำ ผลึกน้ำในมะเขือเทศจะถูกทำลาย ทำให้ผลเน่า นิ่ม และเปลือกย่น รสชาติก็สูญเสียความหวานตามธรรมชาติอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ มะเขือเทศเย็น เมื่อนำมาปรุงอาหารจะสร้างสีสันสวยงามได้ยากค่ะ สถานที่เก็บที่เหมาะสมนะคะ คือชั้นครัวที่อากาศถ่ายเทได้ดี และหลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรงด้วย สี่นะคะ แอปเปิล เมื่อเก็บในตู้เย็นเป็นเวลานานมักจะสูญเสียกลิ่นหอมและความกรอบค่ะ นอกจากนี้การศึกษาบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าแก๊สเอทิลีนนะคะ ที่แอปเปิลปล่อยออกมาในสภาพแวดล้อมปิด สามารถทำให้ผลไม้อื่นเสียเร็วขึ้น ดังนั้นหากต้องการรักษาแอปเปิลให้สดใหม่และกรอบนะคะ ควรวางที่ตะกร้าโปร่งในอากาศเย็น หากจำเป็นต้องเก็บไว้นาน ให้ใช้ถุงกระดาษและเก็บไว้ในช่องเย็นระดับปานกลางเท่านั้นค่ะ ห้า มะละกอนะคะ เป็นผลไม้ที่เปลี่ยนแปลงคุณภาพง่ายเมื่อเจอความเย็นในการเก็บใส่ตู้เย็น ทำให้เอนไซม์ในมะละกอทำงานผิดปกติ จึงสูญเสียรสชาติหวานเย็นที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ มะละกอยังเน่า นิ่ม และสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการ โดยเฉพาะวิตามินซีอีกด้วยแทนที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ควรวางมะละกอไว้ในที่อากาศถ่ายเทจนสุกนิ่ม แล้วรับประทานทันที ใช้ประโยชน์จากสารอาหารได้สูงสุดแน่นอนค่ะ หก มะม่วงอยู่ในกลุ่มผลไม้เขตร้อนที่ไม่ถูกกับความเย็นเป็นอย่างมาก การเก็บมะม่วงไว้ในตู้เย็นทำให้เปลือกดำคล้ำ เนื้อจืด และแม้กระทั่งมีน้ำไหลออกมาค่ะ นอกจากนี้ความเย็นนะคะยังป้องกันไม่ให้มะม่วงสุกสม่ำเสมอ ทำให้คุณภาพไม่เท่ากัน วิธีที่ดีที่สุดนะคะ คือปล่อยให้มะม่วงสุกตามธรรมชาติ หากรับประทานไม่หมดนะคะ สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ห่อให้มิดชิด จากนั้นสามารถเก็บไว้ในช่องแช่แข็ง เพื่อให้ผลไม้สดใหม่กรอบอร่อยเสมอนะคะ ต้องเข้าใจลักษณะเฉพาะของแต่ละชนิด และเลือกวิธีรักษาที่เหมาะสมนะคะ การใส่ใจเล็กน้อยจะช่วยให้มื้ออาหารของครอบครัวทั้งอร่อยและปลอดภัยขึ้น